เส้นทางคู่ขนานระหว่างทุกข์กับสุข เป็นสิ่งที่แยกกันออกอย่างชัดเจน เป็นเรื่องยากที่ทั้งคู่จะเดินทางมาพบกัน แต่ถ้าพูดถึงความเป็นจริง ทุกข์กับสุขก็แทบจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำ เมื่อไม่สบายใจก็คือทุกข์ เมื่อทุกข์คลายตัวสุขก็เริ่มมา ทุกข์บ้าง สุขบ้าง ใจดีขึ้น แต่ก็ยังกังวล เส้นทางแห่งทุกข์ท่านเรียกปัจจยาการ มี 11 ขั้นตอนก่อนจะมาเป็นทุกข์ ถ้าพูดถึงทุกข์มันจะยืดยาวมาก เราจะมาดูเส้นทางของสุขกัน ในที่นี้จะยกเอาความสุขที่มันเหนือกว่าสุขทุกอย่าง คือถ้าวัดกันในด้านปริมาณและความรู้สึก พุทธองค์ตรัสว่า บรรดาสุขทั้งหลายในโลกนี้ที่เป็นโลกิยสุข ไม่มีสุขอย่างอื่นจะเทียบเท่าสุขที่เกิดจากฌาน ถวายทาน สมาทานศีล สวดมนต์ หาที่สงัด นั่งคูบัลลังก์ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย กำหนดลมหายใจ หายใจเข้าพุท หายใจออกโท ทำอย่างนี้ซ้ำๆวนๆ ไปๆมาๆ ใจมันคิดจิตฟุ้งซ่าน กลับมาที่พุทหายใจเข้า โทหายใจออก ยิ่งวุ่นวายใจไม่ระงับ กลับไปที่ศีล เพ่งมองผ้าขาว ผนึกกำลังให้มั่น นึกถึงพุทธคุณ พักผ่อนอิริยาบถ เปลี่ยนเป็นการเดินกลับไปกลับมา กำหนดขาทั้งสองข้าง ซ้ายย่าง ขวาย่างหนอ เดินเมื่อยแล้วขึ้นสู่บัลลังก์ หายใจเข้าออก เข้าสั้นรู้ เข้ายาวรู้ ตัวรู้คือกิจ ออกยาวกิจรู้ ออกสั้นกิจรู้ ยกลมขึ้นเรียกวิตก เห็นความเป็นไปของลมเรียกวิจาร ใจไม่ผ่านเพราะรำคาญและฟุ้งซ่าน ยกประธานอิทธิบาทเข้ามาช่วย ว่าฉันทะความพอใจในเป้าหมาย ความเพียรรอบไม่เคยหยุดสุดวิสัย ใจฝักใฝ่รู้อารมณ์บ่มขั้นตอน เมื่ออิทธิบาทถูกขับเคลื่อนอย่างเต็มที่ ความอาถรรพ์ฮึกเหิม เติมกำลังให้ใจ กาย กายกับจิตเริ่มทำงานเชื่อมระบบ จิตเริ่มสงบ เริ่มระงับ จับทางได้ ฟังเสียงใจหวีดหวิวขนชูชัน น้ำตาร่วงไม่รู้ตัวอะไรหนอ ความสบายกายใจแผ่ซาบซ่าน ยังไม่ทราบสิ่งนี้คือไฉน พิจารณาทบทวนเริ่มเข้าใจ สุขสบายเยื่องนี้มิเคยมี หยิบอารมณ์มาพิจารณาติดต่อกันเป็นสาย ใจปล่อยวาง กายกระชับเต็มไปด้วยกำลัง ผลักดันความสุขให้ทวีคูณ เมื่อสุขล้นเหลือ ใจก็ไม่คิดอยากไปไหน หยุดนิ่งอยู่กับสุข สุขที่เกินจะนับได้ อุ้มเอาบริบทรอบข้าง ทะยานไปสู่จุดหมายหนึ่งเดียว ปฐมฌานปรากฏเป็นครั้งแรก มันช่างสุขอะไรป่านนั้น กว่าจะฝ่าวงล้อมขององค์สมาธิออกมาได้ ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาไปสักเท่าไหร่ ความสุขที่ได้เจอครั้งนี้ แม้ยังไม่ได้เข้าไปสัมผัสอีก อานุภาพของเขาก็ทำให้ใจสงบอยู่ได้ตั้งหลายวัน เพราะอาศัยปีติและสุข จิตจึงเข้าถึงความเป็นอารมณ์เดียว คือเอกัคคตา นี่คือปฐมฌาน วิตกยกลมขึ้น วิจารพิจารณาลม ปีติอิ่มอกอิ่มใจ สุขล้นเหลือ เอกัคคตามีอารมณ์เป็นอันเดียว เมื่ออยู่ในฌานจิตสงบไม่อยากไปไหน ทำให้ปัญญาไม่เกิด แต่เพราะอาศัยการเข้าการออกอยู่บ่อยๆจนชำนาญ ปัญญาก็ทำงานเริ่มปล่อยทิ้งอารมณ์ วิตกวิจารหยาบและหนักเกินจะแบก เหลือองค์สามคือปีติสุขเอกัคคตา ตอนนี้อยู่ในทุติยฌาน มีปีติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย เพราะปีติสิ้นไปบรรลุตติยฌาน ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุขบรรลุจตุตฌาน ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข เพราะละสุขและทุกข์ และดับโสมนัส โทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ ฌานทั้งสี่อย่างนี้เรียกอีกอย่างว่า รูปฌานสี่ จัดเป็นสัมมาสมาธิ อนุปุพพวิหาร 9 อย่าง 1. ปฐมฌาน 2. ทุติยฌาน 3. ตติยฌาน 4. จตุตถฌาน 5. อากาสานัญจายตนะ 6. วิญญาณัญจายตนะ 7. อากิญจัญญายตนะ 8. เนวสัญญานาสัญญายตนะ และ 9. สัญญาเวทยิตนิโรธ ขั้น 1 ถึง 8 เข้าถึงได้ทุกคน ส่วนสัญญาเวทยิตนิโรธ มีเพียงพระอนาคามีและพระอรหันต์เท่านั้นที่เข้าถึงได้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศึกษากับอาจารย์อาลาลดาบสการามโคตรถึงขั้นที่ 7 และศึกษากับท่านอุทกดาบสรามบุตร จบขั้นที่ 8 ส่วนขั้นที่ 9 ได้มาโดยความเป็นพระอรหันต์ สัญญาเวทยิตนิโรธหรือนิโรธสมาบัติเป็นสมาธิขั้นสูงสุด เมื่อภิกษุเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ วจีสังขารดับก่อน ต่อจากนั้นกายสังขารก็ดับ จิตสังขารดับทีหลัง ภิกษุผู้ออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ มีกิจน้อมไปในวิเวก โอนไปในวิเวก เอนไปในวิเวก สรุปก็คือความสุขอันเกิดจากฌาน มีอยู่ในปฐมฌาน ทุติยฌาน และตติยฌานเท่านั้น ถ้านี่คือสุขที่ยิ่งกว่าสุขทั้งมวลในโลกนี้ จะเป็นการดีไหมที่เราจะได้ยลโฉมของเขาสักครั้ง